การนำเสนอผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนวัดหลักแก้ว การพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์ทางคณิตศาสตร์ ด้วยการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการแบบเปิด วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อยกระดับผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ของโรงเรียน สอง เพื่อยกระดับผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม เพื่อพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์ทางคณิตศาสตร์ของนักเรียน ขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการแบบเปิด หนึ่ง ขั้นนำเสนอปัญหาปลายเปิด เป็นขั้นที่ครูเสนอหรือแสดงปัญหาปลายเปิดในชั้นเรียน เพื่อให้นักเรียนทำความเข้าใจกับปัญหา โดยกระตุ้นให้นักเรียนเห็นความสำคัญของปัญหา เพื่อให้นักเรียนซักถามข้อสงสัย และคิดที่จะพิสูจน์หรือแก้ปัญหานั้น สอง ขั้นการเรียนรู้ด้วยตนเองของนักเรียน เป็นขั้นที่ให้นักเรียนได้ใช้ความคิดอย่างอิสระในการแก้ปัญหา โดยใช้แนวคิดหรือวิธีการที่เรียนรู้มาก่อนหน้านี้ เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหา ครูไม่ควรกำหนดแนวทาง ให้นักเรียนเขียนอธิบายแนวคิดของนักเรียนเอง สาม ขั้นอภิปรายและเปรียบเทียบแนวคิดที่ได้ในชั้นเรียน เป็นขั้นที่ใช้การนำเสนอหน้าชั้นเรียน นักเรียนจะเกิดการเปรียบเทียบแนวคิดของตนกับแนวคิดอื่นๆ นำไปสู่การตรวจสอบ และสะท้อนวิธีการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ รวมไปถึงการรับฟังและการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น สี่ ขั้นการสรุปโดยเชื่อมโยงแนวความคิดทางคณิตศาสตร์ เป็นขั้นที่ครูหรือนักเรียนควรเขียนแนวคิดของแต่ละคนหรือแต่ละกลุ่มลงบนกระดานเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เห็นถึงแนวคิดที่หลากหลาย เพื่อเป็นการประเมินแนวคิดหรือวิธีคิดที่มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหา การดำเนินการของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ หนึ่ง ประชุมวางแผนงานและจัดตั้งชุมชนวิชาชีพแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี สอง จัดทำหลักสูตรสถานศึกษารายวิชาคณิตศาสตร์ สาม จัดทำแผนการเรียนรู้ด้วยการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการแบบเปิดโดยอิงจากหลักสูตรสถานศึกษา สี่ จัดทำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาที่มีความหลากหลาย มีความเหมาะสมและตรงต่อความต้องการของผู้เรียน ห้า จัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการแบบเปิด จัดกิจกรรมชุมนุมคณิตศาสตร์ จัดการเรียนรู้ซ่อมเสริม และจัดให้มีการนิเทศการสอนภายในสถานศึกษา หก จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เจ็ด พานักเรียนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และเข้าร่วมการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต แปด วัดผลและประเมินผลผู้เรียนด้วยการสอบ เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน เก้า สรุปผลของการดำเนินงาน และนำผลของการสรุปมาวางแผนเพื่อปรับปรุงพัฒนา รางวัลที่ได้รับ หนึ่ง นายกฤตวีร์วัจน์ ธูปประสม ครูผู้สอนนักเรียน เด็กชายศักดิ์ชัย คล้ายมาลา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานเปิดฟ้าการศึกษาอ่างทอง ครั้งที่ สิบเจ็ด และงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง สอง นายกฤตวีร์วัจน์ ธูปประสม ครูผู้สอนนักเรียน เด็กชายณัฐพัฒน์ กิ่นโพ และเด็กหญิงปริตาบุญโชค ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม งานเปิดฟ้าการศึกษาอ่างทอง ครั้งที่ สิบเจ็ด และงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง